สวัสดีค่ะ มีหลายคนนะคะ ทักมาถามครูฝนว่าอยากจะได้รูปคอนเทนต์ในระบบ Back Office นะคะ ที่เรียกว่า Content of the Day ทำยังไงเรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นให้เราพิมพ์รหัส 6 หลักของเรานะคะ และ password เข้าไปในระบบได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเข้าสู่ระบบนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาใต้รูปโปรไฟล์เรานะคะ แล้วจะเจอคำว่า Content of the Day ค่ะ จากนั้นให้เรากดไปที่ Content of the Day นะคะ แล้วเราจะมาเจอรูปภาพและคอนเทนต์ต่างๆ มากมายเลย ตัวอย่างนะคะว่าเราจะเอารูปยาสีฟันนะคะ รูปนี้ ถ้าเราต้องการที่จะ Copy Content นะคะ เราก็กดไปที่ Copy Text ค่ะ กดไปที่ Save Picture นะคะ เพื่อนำรูปภาพออกมาใช้ค่ะ กดไปที่ลูกศรด้านล่างนี้นะคะ จากนั้นให้เราเลื่อนลงไปจนเจอคำว่าบันทึกภาพนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จขั้นตอนในการที่เราจะได้รูปภาพไปใช้งานกันแล้วนะคะ จากนี้รูปจะไปอยู่ในอัลบั้มหรือแกลเลอรี่เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาเช็คกันค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้รูปที่เราบันทึกได้มาอยู่ในอัลบั้มเรียบร้อยแล้ว